สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ผมเจ้าของร้าน IOXhop ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Arduino กันนะครับ ใน Arduino Basic EP 0 ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ เข้าไปที่ www.arduino.cc นะครับ ที่จริงแล้วในโปรแกรม Arduino เนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็น 2 ค่ายก็คือ ค่ายของฝั่ง US กับฝั่งอิตาลีนะครับ แต่ของเราจะใช้ฝั่งอิตาลีซึ่งเป็น เอ้ยของเราจะใช้ฝั่ง US นะครับ ซึ่งเป็นฝั่งที่เป็นเหมือนโปรแกรม original มากกว่า ถ้าเป็นของฝั่งอิตาลีเนี่ยเขาจะใช้ โปรแกรมตัวอื่นมา ดัดแปลงเป็นโปรแกรมสำหรับเขียน Arduino แทน พอเข้ามาหน้าเว็บก็กดไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดูว่าเวอร์ชันใหม่สุดๆเนี่ยมันคือเวอร์ชันอะไร อย่างอันนี้ที่ ผมอัดคลิปนะวันที่ 13 เดือน 3 แล้วก็ 59 เนี่ยก็จะเป็นรุ่น 1.6.8 นะครับ ก็โปรแกรม Arduino เนี่ยก็จะมีอัปเดต แทบจะทุกเดือนเลยครับ ก็หมั่นเข้ามาดูบ่อยๆ อัปเดตบ่อยๆ นะครับ แต่ละเวอร์ชันก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน แต่เราก็กดตรงที่ถ้าใช้แพลตฟอร์ม Windows ก็กดตรง Windows Install เลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับบอกว่า คุณจะบริจาคไหมก็ ชัดดาวน์โหลดกดข้ามมันไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นดาวน์โหลดมาแล้ว ก็รออย่างของผมนี่ก็รอประมาณ 8 นาทีนะครับ ก็ นั่งรออย่างสงบ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกเปิดไฟล์ขึ้นมา กดเยสต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เงื่อนไขการใช้งานก็ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับ กดข้ามไปเลย next next install ก็รอโปรแกรมคลายไฟล์แล้วก็ติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ พอติดตั้งไปสักพักนึงเนี่ยก็อาจจะมีถามขึ้นมาว่าจะ ยอมรับการติดตั้ง driver ไหมซึ่งปกติโปรแกรม Arduino เนี่ยก็จะมี driver เฉพาะสำหรับที่จะ ใช้งานร่วมกับบอร์ด Arduino นะครับ อย่างนี้นะครับผมเคยติดตั้งโปรแกรม Arduino ไปแล้วเราก็ติดตั้ง driver ไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นถามนะครับ ถ้าเป็นคอมที่ท่านลองติดตั้งแล้วมันขึ้นมาถามเนี่ยเราก็ตอบ yes ไป หรือว่ากด install ไปนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็โค้ดออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโปรแกรม Arduino เนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะครับ ต้องดับเบิลคลิกเข้าไป หน้าตาของโปรแกรม Arduino เนี่ยก็จะเหมือนกับโปรแกรมประยุกต์ทั่วไปนะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน control ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเราเลือกบอร์ดอะไรอยู่ เราก็เลือกว่าอยู่พอร์ตไหนนะครับ มาเริ่มกันที่เมนูไฟล์ เมนูไฟล์เนี่ยก็จะมี New อันนี้สำหรับเปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ หรือว่า Open กรณีที่เราเคยทำโปรเจกต์ไว้แล้วเราต้องการกลับมาเปิดดูเปิดแก้ไขอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับ ดูว่าเราล่ามันจะแสดง เหมือนเป็น history มานะครับ ว่าเรา แก้ไขโปรเจกต์ไหนเนี่ยล่าสุดอย่างอันแรกใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นโปรเจกต์ล่าสุดที่เราเพิ่งแก้ไป อันนี้ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับว่า เป็น เหมือนว่าเราเคยเซฟ โปรเจกต์อะไรไว้บ้างนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเต็มเลยที่ผมเคยเซฟไว้ อันนี้เป็น example ปกติเราจะกดเข้ามาเมนูนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างต่างๆนะครับ ที่ในโปรแกรม Arduino มีไว้ให้ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปิดโปรแกรมนะครับ หรือว่าคีย์ลัดก็เป็น Ctrl W Save ก็เป็น Ctrl S Save As ก็เป็น Ctrl Shift S นะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับปริ้นเซตค่าเกี่ยวกับ เพจนะครับ ลองกดเข้าไปดู รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเป็น เกี่ยวกับว่าเราจะสั่งพิมพ์ออกไป นะครับ ปกติเมนูนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ แล้วก็เป็นเมนูปริ้น เรามาดูเมนูนี้กันนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเกี่ยวกับการเซตค่าต่างๆของโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือน ค่า default สำหรับการเซฟโปรเจกต์นะครับ เวลาที่เรากดเซฟไว้เนี่ย มันก็จะ browse มาที่โฟลเดอร์นี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นภาษาเราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเลือกเป็น System Default เนี่ย มันก็จะเป็นภาษาที่เราตั้งค่าไว้ในระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ อันนี้กรณีที่ฟอนต์เนี่ยมันขนาดเล็กไปเราก็แก้ได้ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับว่าจะให้มันโชว์เกี่ยวกับ debug ออกมาไหมนะครับ เวลาที่เรากด อัปโหลดเนี่ยมันก็จะมีการไปเรียกโปรแกรมพื้นหลังต่างๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็น ในคอนโซลตรงดำๆนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตรง เราติ๊กไว้เนี่ยมันก็จะเห็นไว้ว่าเวลาเรากดอัปโหลดแล้วเนี่ยมันไปเรียก ไฟล์ไหนมาทำงานบ้างนะครับ เราก็จะเห็นออกมาหมดเลย เหมาะสำหรับการ ที่เราจะ debug ว่ามันไป ทำงานถึงไฟล์ มันทำงานถึงไฟล์ไหนแล้วมัน error อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแสดงว่าจะให้ ทางด้านซ้ายเนี่ยแสดงหมายเลขบรรทัดออกมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เช็คเกี่ยวกับว่าเวลาที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยให้มันเช็คว่ามีอัปเดตใหม่อัตโนมัติเลยหรือเปล่านะครับ คือก็ไม่มีอะไรก็มีตรง Board Management ตรงนี้นะครับ Board Manager ตรงนี้ ก็จะเป็น มันจะใช้ตอนที่เราต้องการจะเพิ่มบอร์ดเข้าไปในให้โปรแกรม Arduino มันรองรับนะครับ เช่น บอร์ด Node mcu เนี่ยเราก็ต้องมาเพิ่มลิงก์ตรงนี้นะครับ อย่างอันนี้ผมเคยเพิ่มไว้แล้วก็เป็นของ ESP 8266 อันนี้ก็เป็นของ DigiSpark นะครับ อื่นก็ อันนี้ของ IC AT Tiny เป็น IC Arduino ขนาดเล็กนะครับ อื่นก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็กดโอเคผ่านไป มาดูตรงเมนูตรงนี้บ้างนะครับ ก็จะมีเมนู Edit ก็จะมีคัดตัดอะไรพวกนี้เป็น เหมือนกับโปรแกรมประยุกต์อื่นๆนะครับ ส่วนเมนูนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเมนูที่ ไว้สำหรับจัดการกับการอัปโหลดการทดสอบ burn โปรแกรมนะครับ อันนี้ v file แล้วก็ compiler เนี่ยหรือ คีย์ลัด Ctrl R เนี่ยมันใช้สำหรับการทดลองดูก่อนว่าโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยมันมี error ตรงไหนหรือเปล่า อันนี้อัปโหลดก็คืออัปโหลดลงไปเลยนะครับ อัปโหลดลงบอร์ดไปเลย ส่วนอัปโหลด Use Programmer ตัวเนี้ยมันใช้สำหรับ กรณีที่เราเลือกโปรแกรมเมอร์ไว้ เราเลือกโปรแกรมเมอร์ตัวอื่นไว้ใน ตรง Tool แล้วก็โปรแกรมเมอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เรากดอัปโหลดไปเนี่ย มันก็จะเลือกโปรแกรมเมอร์หรือ โปรแกรมที่ใช้สำหรับอัปโหลดโปรแกรมลงบอร์ด Arduino เนี่ย เป็นค่า default ที่ ตั้งไว้ใน ไฟล์ตั้งค่าของมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะสมมุติว่า บอร์ด Arduino ของเราเนี่ยมันเดี้ยง จนเราไม่สามารถอัปโหลดโปรแกรมมันเข้าไปได้ เราก็ใช้โปรแกรมเมอร์ตัวอื่นอย่าง USB ASP เนี่ย เราก็ใช้ตัว USB ASP เนี่ยในการอัปโหลดลงไปได้ โดยการกดเลือกที่ USB ASP จากนั้นก็มากดอัปโหลด Use Programmer ตรงนี้นะครับ มันก็จะใช้ เป็นการเลือกว่าเราจะใช้ USB ASP เนี่ยในการอัปโหลดโปรแกรม มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการ error นะครับ ตรง include library ตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับจัดการเกี่ยวกับ library ต่างๆ ที่เราติดตั้งเสริมเข้ามาในโปรแกรม Arduino นะครับ ซึ่งในอนาคตเราได้ใช้แน่นอนกรณีที่เราจะใช้ อุปกรณ์ที่ ในโปรแกรม Arduino มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เช่นใช้เกี่ยวกับ โมดูลเสริม RFID อย่างเงี้ยครับ ซึ่งแต่ละ ชิปแต่ละผู้ผลิตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมครับ ก็จะต้องใช้ library ที่แตกต่างกัน เราก็ต้องติดตั้ง library ที่มัน เข้ากันได้นะครับ ลองกดไปที่ Manage Manager ตรงนี้ Library นะครับ มันก็จะโชว์ว่า Library ที่อยู่ในฐานของ เซิร์ฟเวอร์ของ Arduino เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ ว่างๆเราก็มาเลื่อนดูได้นะครับ ว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง อย่างตัวอย่างนี้ผมเคยติดตั้ง WebSocket ไว้นะครับ ใช้สำหรับ Arduino พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีให้ install หรือว่าอัปเดต ก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้ว ลองมาดูเมนู Tool กันบ้างนะครับ Auto Format นี่ก็คือหมายถึงการจัดรูปแบบของ โค้ดอัตโนมัตินะครับ Serial Monitor เนี่ยไว้สำหรับ debug ค่าต่างๆนะครับ เช่น เราเอาค่าใส่ตัวแปรไปแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเราไม่แน่ใจว่าตัวแปรตัวนี้ปัจจุบันมันมีค่าอะไรบ้างเผื่อว่ามันไปโดนตรงโค้ดตรงไหนมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็ใช้ Serial Monitor เนี่ยในการ debug ออกมาได้ว่า ตอนนี้ตัวแปรเนี้ยที่บรรทัดเนี้ยมันมีค่าเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่า แสดงค่าออกมาว่าอย่างเช่นใช้กับโมดูลวัดอุณหภูมิก็แสดงค่าอุณหภูมิออกมาตรง Serial Monitor ส่วน Serial Plotter นี่ก็จะเป็นการ เอาข้อมูลจาก Serial เนี่ยออกมาพอร์ตเป็นกราฟขึ้นมานะครับ ตรงบอร์ดอันนี้ปกติแล้วก่อนที่เราจะโปรแกรมทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกบอร์ดที่ถูกต้องแล้วก็เลือกพอร์ตตรงนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบบอร์ดก็เลยยังไม่ขึ้น อันนี้โปรแกรมเมอร์ปกติก็ปล่อยไว้นะครับ ไม่ได้เลือกอะไร Burn Bootloader อันนี้ใช้สำหรับกรณีที่แบบ เราได้ IC มาใหม่แล้วมันยังไม่มี bootloader Arduino ข้างในนะครับ เราก็ใช้เป็น อาจจะใช้เป็นโปรแกรมเมอร์เป็น USB ASP เนี่ยเสียบเข้าไปที่บอร์ด Arduino แล้วเราก็เสียบ IC ตัวใหม่ลงไป แล้วเราก็กด burn bootloader มันก็จะเอาไฟล์ที่เป็น bootloader เนี่ย อัปโหลดเข้าไปผ่านโปรแกรมเมอร์ที่เราเลือกไว้ตรงนี้นะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ลองดูตรง help แล้วก็ reflect ตรงนี้ดูนะครับ ปกติตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นอาจจะเป็นโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาเพื่อแสดงว่าในโปรแกรม Arduino เนี่ยมันมี ฟังก์ชันพื้นฐานอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับใน part นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP 1 นะครับ ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการใช้ digital write ในการทำให้ LED มันกระพริบนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้โปรแกรม Arduino ใช้โปรแกรมจำลอง ที่เป็นเว็บ 123d circuit.io นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการยก บอร์ดทดลองทั้งหมดเนี่ยมาจำลองในโปรแกรม ซึ่งมันก็ให้ผลเหมือนกันกับที่ลองต่อจริงนะครับ แล้วก็มีให้ลองต่อจริงด้วย สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ